มาต่อที่ความสดใสนะคะของนางเอกสาวอย่างพี่นุ่นวรนุชค่ะ ที่บอกเลยว่าแม้ว่าอีก1 ปีจะผ่านไปอายุก็ต้องมากขึ้น แต่ทุกคนลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า หน้าพี่นุ่นคือเด็กสุดๆจริง ๆ ค่ะ ออกอาการยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับนางเอกสาวอย่างพี่นุ่นวรนุชที่ถูกเหล่า FC ชื่นชม แล้วก็ยกให้เธอเป็นนางเอกหน้าเด็กเหมือนสตาฟเอาไว้เลย เพราะว่าเพิ่งผ่านวันคล้ายวันเกิดครบ 42 ปีไป แต่ว่าตัวเลขทำอะไรไม่ได้ ซึ่งพี่นุ่นก็ขอน้อมรับคำชมค่ะ
ก็ดีใจเนอะ แต่ที่มากกว่านั้นก็คือยังขอบคุณที่ทุกคนแบบยังติดตามผลงานอยู่ อาชีพนักแสดงเป็นอาชีพที่ต้องใช้แบบรูปร่างหน้าตาอยู่แล้วนะคะ คือบางครั้งเนี่ยเราเจอคนที่เราชอบหรือเจอนักแสดงเราก็อยากให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาสวยอะไรเงี้ยก็เหมือนกันเราก็อยากให้แบบคนมองเราแล้วก็แบบไม่ได้ต่างจากในละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออายุมันเป็นเรื่องที่เราห้ามไม่ได้อยู่แล้วนะคะมันก็ตามวัยนะคะ การพักผ่อนหรือแบบทำงานที่แบบดึกมากๆเลยเราก็เหนื่อยนะ แต่ว่าก็พยายามออกกำลังกายบ้าง